ณาสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับโมช่อง Natnapascha Channel นะคะ
กรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มาที่งานลอยกระทง
กรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยค่ะ
สองแควแลอดีตนะคะมาดูของกินของขายนะคะ
กรุณาสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยค่ะ
มีเยอะมากๆเลยจะมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
กรุณาสวม
ร้านนี้เป็นร้านชาบูเสียบไม้นะคะ ชื่อร้านโมกาลุ ลูกชิ้นปลา ไก่นะคะ เบคอน หรือว่าหมูสามชั้นนะคะ มีเนื้อหมู บรรดาฮอทดอกต่างๆนะคะ จ้ะ นั่นค่ะ อ๋อ ผักกับวุ้นเส้นฟรีเหรอคะ อ๋อ ผักกับวุ้นเส้นฟรีนะจ๊ะ อะไรถ้วยๆอ่ะ อะไรมีถ้วยๆด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็น หมูสับนะคะ อันนี้เป็นเต้าหู้ 10 บาทหมดเลยนะคะ แล้วก็เส้นก็จะมีบะหมี่เขียวบะหมี่ม่วงเนาะแล้วก็มีไข่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นลูกค้าที่มาซื้อนะจ๊ะ เขาก็มี ตะกร้าให้นะคะ หรือเขาเรียกอะไรเป็นกระเต่งกระบวยอย่างเงี้ยเนาะถัง นะจ๊ะ ขายที่งานริมน้ำนี่ดูมีเสน่ห์สุดๆเลยค่ะ ร้านนี้จัดร้านได้สวยมากๆเลย จ้ะ แม่ค้ายิ้มหน่อยค่ะ เห็นไหมเนี่ย ยิ้มก็ไม่เห็น <laughs> แม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหนุ่งหนิงค่ะ
อ๋อ คุณหนุ่งหนิง น่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> นี่ ค่ะ ลูกค้าก็จะเลือกนะจ๊ะ โอ้มีผักต่างๆพันเบคอนนะคะนอก
อันนี้ทำไข่คนค่ะ
อ๋อร้าน อ๋อทำไข่คนคือใส่ข้างบนใช่ไหมจ๊ะ
เอาใส่ข้างบนค่ะเวลาลูกค้าสั่งไข่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อ๋อจะไม่เหมือนใครเลยอ่ะร้านนี้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ โอ้น่ากินมากๆเลย
จากที่ไหนคะ
อ๋อช่อง YouTube ค่ะ Natnapascha Channel ปกติขายอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ขายที่ถนนคนเดินค่ะแล้วก็
ถนนคนเดิน ถนนคนเดินวันเสาร์ใช่ไหมคะแล้วก็ราชพฤกษ์นี่วันอะไรจ๊ะ
วันพุธกับวัน อาทิตย์ค่ะ
วันพุธกับวันอาทิตย์นะคะก็จะเจอคุณหนุ่งหนิงได้นะเป็นชาบูที่จัดร้านได้สวยแล้วก็แม่ค้าน่ารักนะคะอ้ายน่ากินมากมากเลย
แล้วก็น้ำจิ้มจะรสแซ่บนะคะ
นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอโชว์หน่อยนะจ๊ะ
น้ำจิ้มแซ่บ
นี่น้ำจิ้มแซ่บๆนี่ค่ะอันนี้เป็นที่ลูกค้าเลือกนะจ๊ะเบอร์8อันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ
ๆอ่า สองค่ะ รอคิวก่อนนะจ๊ะ
อ๋อเขามีที่แขวนด้วยนะ นี่นะจ๊ะ น่ารักน่ารัก
อันนี้ของตัวเองเบอร์นี้นะคะเบอร์8นะ
จ้ะผักก็จะเป็นผักบุ้งนะ ผักบุ้งแล้วก็เป็นวุ้นเส้นนะคะแต่ถ้าใครไม่ชอบวุ้นเส้นเขาก็มีบะหมี่ขายนะจ๊ะเริ่มแรกก็ใส่ผักกับวุ้นเส้นลงไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วย ชาบูที่เขาเลือกต่างๆนานานะคะ นะจ๊ะ อันนี้เห็ดอะไรชิเมจิอะไรปะ
อ่า ออเรนจิ
ออเรนจิชิเมจิมาจากไหน <laughs> นี่ค่ะ โอ้
อันนี้ค่ะ
น่ารับประทานมากๆค่ะ ชาบูที่นี่ก็คือแบบเอา สิ่งที่ลูกค้าเลือกนะคะนำไปต้มแล้วก็ลวกผักลวกวุ้นเส้นนะคะ เนื้อไก่เนื้ออะไรมีหมดเลยไม้ละ10 บาทนะคะแล้วก็น้ำจิ้มก็ฟรีนะคะ อ๋อเนื้อไก่ก็จะสุกยากนิดนึงเนาะ
ต้องรอบสองรอบ
จ้า นี่ อ่ะเสร็จ แล้ว อ่ะยังอ่ะเสร็จแล้ว
อันนี้เติมน้ำซุปค่ะ
น้ำซุปนะคะ
เป็นน้ำแบบ
น้ำซุปอยู่นี่
น้ำซุปน้ำดำค่ะ
โอ้เป็นน้ำซุปน้ำดำ เป็นน้ำซุปน้ำดำนะคะแล้วเขาก็จะใส่ น้ำชิมนะคะขอโชว์นิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ ใส่น้ำแบบไม่เยอะนะคะแบบคลุกคลิกเท่านั้นนะคะ ชามนี้กี่บาทคะ
ชามนี้1 2
นับไม้
50เองค่ะ
50 บาทนะคะโอ้โหช้อนสีดำไม่เหมือนใครเลย เรียบร้อยค่ะ นี่คือเป็นน้ำดำค่ะเพื่อนๆนี่เป็นผักบุ้ง
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ก็มีให้เลือกหลากหลายนะ มีนี้ด้วยอ่ะ ที่ปั่นแมลงอ่ะปัดแมลงน่ารักไก่เหรอ หมูจ้ะจ้ะ โอเค นี่เป็นเบคอนหรือหมูสามชั้นนั่นเองอุ้ยไม้หนึ่งให้ไม่น้อยนะให้เยอะนะจ๊ะ โอเค อันนี้คือปลาที่แม็กชอบนะจ๊ะ ปลาดอลลี่ เลือกเลยครับผมตามสบายเลย ของพี่เรียวๆ นี่นะคะมีลูกค้ามาเลือกเยอะมากมายเลยนะจ๊ะ ตัวเล็กเลือกเสร็จแล้วเหรอครับ เลือกเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ แม่ค้าขา นี่ค่ะอุ้ย
หนูรอแป๊บนึงนะ
แม่ค้าน่ารักโอ้โหแม็กเลือกเต็มตะกร้าเลย100 กว่าแล้วมั้งนะแม็กฮะ <laughs> ดูแม็กเลือกค่ะ เต็มตะกร้าเลย น่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ โอ้น้ำจิ้มเขาเข้มข้นมากๆเลย โอ้โห อุ้ยอันนี้ของโมเองนะคะ ข้างในเต็มเลย ขั้นแรกเลยแม่ค้าเขาก็จะ
นี่ค่ะ มีไข่
นำมาว่าอันไหนต้มอันไหนเอาไปทำไข่คนนะคะ ขายมานานหรือยังอะคะ
ประมาณ
โอ
เกือบปี้แล้วค่ะ
เกือบปีแล้วนะคะ เพื่อนๆตามไปกินที่ถนนคนเดินพิษณุโลกได้วันเสาร์นะคะ หนูก็ไปถ่ายแล้วนะ แต่ว่าหนูยังไม่เห็นร้านนี้เลย
เราอยู่ในปิกนิก
ฮะ
อยู่แถวปิกนิก
อ๋อ เข้าไปข้างในปิกนิก
ใช่
อ๋อ ที่แม็กถามวันนั้นน่ะ
อยู่ที่ปิกนิกเพราะว่าข้างนอกอ่ะขี้เกียจหายากอันนี้เข้าของเทศบาล
เอออ๋อ
มันหายากนะ
ค่ะ
เข้าของเอกชนดีกว่า <laughs> นี่ค่ะลวก
ลวก ผักลวกอะไรก่อนนะคะ ลวกไม่นานลวกแป๊บเดียว
น้ำร้อน
พอกรุบกรุบเพราะว่าน้ำร้อนนะคะ
น้องค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย
อันนี้ลูกชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ชื่ออะไรครับ วิโล
เป็นนายแบบแล้วนะ
เอาเป็นนายแบบเหรอคะว่าแล้วหล่อ
ได้แชมป์ประเทศไทยมาเดินแบบ
ได้แชมป์ประเทศไทย สุดยอดมากๆเลยชื่ออะไรครับผมวายโอ้โหหล่อมากเลย เป็นแชมป์เดินแบบประเทศไทยนะคะ เออ นี่ค่ะ
หนูไม่ใส่แมสล่ะ
นี่ อันนี้เป็น
เต้าหู้นะคะ
ลวกเต้าหู้นะจ๊ะ แม่ค้าทำแบบว่า แบบใจเย็นนะคะ น่ารับประทาน
ให้ลูกค้าแบบรับประทานแบบ
มีอรรถรส
อาจจะร้อน
มีอรรถรสในการกิน
ไม่ใช่แบบรีบทำรีบทำ
อันนี้หมูเด้งเหรอ
หมูเด้งค่ะ
อ๋อ หนูก็นึกว่าหมูสับ
หมูเด้งก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอร่อย
อ๋อหมูเด้งนะจ๊ะแบบนี้ เออ หมูเด้ง ชอบทานหมูเด้งค่ะ แต่เมื่อกี้คิดว่าเป็นหมูสับเสียอีก
อ่ะเหรอ
แต่โชคดีที่เป็นหมูเด้ง นี่ เห็ดพันเบคอน
อันนี้สันค่ะอันนี้สันคอ
สันคอ สันคอเขาก็จะตัดให้ก่อนนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชามนี้ทั้งหมดกี่บาทนะคะ แม็กเลือกแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะคะ <laughs> แซวเล่น <laughs> นี่จ้า โอ้โห น่ากินจังเลยอ่ะ โอ้หลายอย่างเลย
อันนี้เป็นสันค่ะ
น้ำจิ้มก็คือมีเป็นแบบเดียวเลย เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้านนะคะ
ใช่ค่ะ ทำเองนะคะน้ำจิ้ม
ทำเอง น้ำจิ้มทำเองโอ้โห
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากค่ะ น้ำจิ้มแม่ค้าทำเองเลยนะคะ นี่ยังไม่หมด
เอาเนื้อเอาหมูเยอะมากนะคะ <laughs> เอาหมูเยอะนะ
อะไรนะคะ หมูเยอะมาก เพราะว่าชอบกินหมูเหรอคะคุณเมก
<laughs>
<laughs> นี่หมูเด้ง หมูเด้ง หมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้หมูเด้งค่ะ
หมูเด้งนะจ๊ะ
หมูเด้งทำมาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ นี่นี่ เป็นร้านแฟรนไชส์นะคะเพื่อนๆ โอ้ น่ารับประทาน
เราจะราดน้ำนิดหน่อยนะคะ
นี่ใส่น้ำจิ้มนะคะค่ะ
อันนี้ราดนะคะ
โอ้โห
เอาเยอะไหมคะ
ยอดค่ะเอาเยอะค่ะชอบ ขอภาพนิ่งหน่อยนะจ๊ะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ลูกค้าก็เลือกอยู่ทางด้านหน้านะจ๊ะ
ก็100พอดีเพราะว่า10 แถม 1ค่ะ
100พอดีนะคะมี10แถม1ด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยนะคะ น้ำจิ้มของเขาสีสวยมากๆเลยเดี๋ยวกินเลยนะคะ อ๋อน้ำซุปเป็นน้ำชาบูสีดำใส่มาแบบขลุกขลิกนะคะ หอม เหมือนได้เข้าร้านชาบูเลย หูยเขาให้เยอะมากๆเลยอ่ะ กินผักกินผักกินหมู มีหมูมีไก่มีอะไรที่แม็กเลือกมานะคะ
ไก่ไม่มีมีแต่หมู
มีแต่หมู ชอบ หมูอะไรก็คือนุ่มตามปกติเลยนะคะแต่น้ำซอสของเขาอ่ะมันหวานหวานนำนะคะแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็เค็มแล้วก็เผ็ดตามนะอร่อยเข้มข้น อร่อยมากค่ะ มีปลาด้วยเดี๋ยวปลาให้แม็กดีกว่า นี่หมูสามชั้น อร่อย เข้มข้นไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย เข้มข้นจริง วุ้นเส้นด้วย อร่อย มาลองค่ะร้านนี้ อร่อยจริงๆราคาถูกด้วย ซื้อ10แถม1หมูเด้งอร่อย เฮ็ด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  น้ำจิ้มเป็นตัวชูโรงนะคะ
ปลาดอนตี้ อร่อย
น้ำจิ้มเด็ดเนาะ
มันร้านชาบูจริง
เหมือนได้เข้าร้านชาบูเลยอ่ะ
ก็มันแพงนะ100
น้ำจิ้มเข้มข้นมาก100นี่คือมีแต่หมูนะคะหมูปลาเลยนะนี่
ใช่ ไม่มีผักเพราะว่าผมไม่เอาผัก
<laughs> มีผักนิดหน่อยผักก็อร่อย
เผ็ด
เฮ้ยเขามีรสเผ็ดนะแอบเผ็ดเบาๆนะ ลูกชายเขาโคตรหล่อเลยอ่ะเป็นแชมป์นายแบบ
แชมป์ประเทศไทย
แชมป์ประเทศไทยด้วย ชื่อน้องรีวาย พ่อค่ะพ่อกับแม่เขาว่าสวยหล่อน้องแม็กเนาะ
ร้านนี้ถือว่า ผ่าน
<laughs>
อันนี้ซื้อ10แถม1นะครับเนี่ย
หมู3ชั้น ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นร้านไหนบ๊ายบายค่ะ